สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับรับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับตั้งแต่ราคาหลักร้อยยันหลักล้านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา รับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับหรือว่าเหรียญ ห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ในปีพศนะครับที่ไม่เกินนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับไม่เกินไม่เกินปีนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญยุคใหม่ไม่ได้รับนะครับ ถ้าเป็นเหรียญยุคใหม่เหรียญพระเศียรเล็กเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กอะไรอย่างงี้ไม่รับนะครับถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นลักษณะแบบไหนมีความพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปนะครับไม่ได้พระเศียรขวางหรือพระเศียรตรงหรือเหมือนแบบคราวที่แล้วที่ผมทำคลิปนะอันนี้แบบ เป็นพระเศียรปกติเนี่ยนะครับแต่จะมีจุดพิเศษตรงไหนนะครับที่มันจะเพิ่มมูลค่านะครับตั้งแต่ราคานะได้ขายได้นะครับตั้งแต่ราคานะครับสามร้อยยัน หนึ่งพัน บาทอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีพศนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าสมาชิกคนไหนนะครับที่เข้ามาดูนะครับคลิปผมแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับถ้าชอบผมถ้าชอบผมและอยากสนับสนุนผมนะครับ อืมก็อย่าลืมครับช่วยกดติดตามผมหน่อยละกันนะครับถือว่าผม ถือว่าผมไอ้นี่ละกัน อยาก อยากได้ สมาชิกเข้ามาใหม่เยอะๆนะครับอยากจะ ให้ช่องใหญ่ขึ้นเหมือนกับช่องอื่นๆเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพูดตรงๆนะนี่ไม่อ้อมค้อมนะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกคนไหนที่เข้ามาแล้วกดติดตามแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์ช่องผมหน่อยนะครับแชร์แชร์ให้เพื่อนเพื่อนรู้แชร์ให้โลกรู้หน่อยนะครับ อืมจะได้ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับคิดว่า ผมมาทำคลิป ทำคลิปรับซื้อเหรียญเนี่ยมาเอายอดวิวหรือว่าเอามามาหารายได้ใน YouTube หรือว่าเอามาปั่นยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับคิดใหม่นะครับคิดใหม่นะครับลองคิดใหม่นะครับเพราะว่าผมรับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริงๆนะครับ ถ้าตรงตามคลิปที่ผมต้องการนะครับ ผมรับถ้าตามคลิปที่ผมประกาศรับซื้อนะครับถ้าคุณมีนะครับ คุณมีนะครับแล้วก็รูปแบบตรงนะครับผมรับซื้อแน่นอนนะครับ อืมจะได้แบบว่าไม่ต้องมาโวยวายผมในไลน์นะครับว่าผมปั่นยอดวิวปั่นยอดอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับผมถามว่าผม หวังยอดวิวใน YouTube ไหมนะครับก็ ผมก็ต้องหวังนะครับเป็นคนธรรมดานะครับผมก็ต้องกินต้องมีค่าใช้จ่ายต้องกินต้องอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้หวังแบบหลอกลวงทุกคนนะครับในข้อมูลต่างๆไม่ได้เรามาหลอกลวงทุกคนจนแบบทำให้ยอดวิวมันสูงๆนะครับไม่ได้ประกาศแบบเป็นรับซื้อเหรียญละหนึ่งล้านเหรียญละอะไรอย่างนี้นะครับผมก็รับซื้อเหรียญปกติทั่วไปนะครับแต่ถามว่าผมหวังไหมผมก็ต้องหวังนะครับยอดวิวนะครับ อืมถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดนะครับไม่ได้เยอะมากมายหรืออะไรนะครับแต่มันก็ถือว่า มันก็ถือว่าถือว่าเป็นแบบค่าเหนื่อยของผมนิดๆหน่อยๆนะครับในการทำคลิปหรือในการมานั่งแบบอัดคลิปตัดต่อคลิปนะครับในการ ในการบางทีมาแบ่งปันความรู้เพื่อนๆมาช่วยตอบคำถามนะครับ ให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ ถือว่าถือว่าให้อ้นมาแล้วกันนะถือว่าให้อ้นมาหน่อยแล้วกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมนอกเรื่องแล้วก็ไม่อยากนอกเรื่องแล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันเลยแล้วกันนะครับไปเริ่มมันเลยนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไว้ในคลิปนะครับดูให้ดีนะครับ ดูฟังให้ดีนะครับแต่ช่องทางการติดต่อของผมมันหาง่ายๆนะครับเข้าไปดูที่ช่องผมก็เห็นแล้วครับว่ามีอะไรผมก็ขึ้นโชว์หมดไม่ได้แอบซ่อนแอบอะไรนักหนานะครับ นะครับ โอเคนะครับเหรียญหนึ่งบาทเหรียญเหรียญหนึ่งบาทหรือเหรียญห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ก็ได้นะครับที่ผมรับซื้อนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นเหรียญหนึ่งบาทแล้วครับนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบ แบบนี้นะ แบบปีพศพวกอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างนี้นะครับเป็นพระเศียรธรรมดานะครับพระเศียรกาบธรรมดานะครับอย่างนี้นะ ที่ผมจะมารับซื้อนะแต่ไม่ได้แบบ เหรียญปกติทั่วไปอย่างนี้นะที่ได้รับซื้อสามร้อยถึงพันหนึ่งนะครับแต่ต้องเป็นมีความพิเศษนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็แบบปกติทั่วไปนะครับ ไอเหรียญพิเศษที่ที่มีความพิเศษที่ผมจะรับซื้อนะครับต้องเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ อย่างเหรียญอย่างเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นความพิเศษไหมครับของเหรียญนี้ไหมครับ เหรียญนี้ผมก็ซื้อมาจากเพื่อนๆที่ส่งรูปมาในไลน์นะครับ อืมผมเจอถ้าผมชอบผมก็ซื้อนะครับเหรียญแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นความแตกต่างไหมครับเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบทำปกพระเศียรกลับธรรมดานะครับแต่มีความแตกต่างมีความพิเศษตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับนี่นี่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เคยแบบศึกษาเรื่องพระเครื่องก็จะรู้นะครับว่าโค้ดแบบนี้เป็นโค้ดตัวอะไรประมาณไหนนะครับ อืม นี่นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ถ้าเหรียญแบบอย่างลักษณะแบบนี้นะครับที่ต่อโค้ดมาอย่างนี้นะครับเหรียญนี้ผมเอาตรงๆผมก็ไม่รู้จักนะครับว่าหลวงพ่ออะไรนะผมพูดตรงๆนะครับ นี่นะครับ อืม เป็นยันนะนะครับเป็นยันนะนะครับ แต่เป็นเป็นแบบลักษณะอยากขึ้นไปเหมือนยันยันเถาะยันเถาะนะครับแต่ไม่ใช่นะครับอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ผมก็รับเช่ามานะครับเหรียญนี้นะครับรับซื้อมานะครับเหรียญละสามร้อยนะครับ นี่นะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไม่รู้จักวัดจริงๆนะครับนี่ไม่รู้จักวัดถ้าใครรู้จักวัดหรือรู้จักว่าโค้ดอันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมก็รับซื้อหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดโค้ดอะไรก็ตามครับ แต่โค้ดทุกอย่างต้องเป็นโค้ดแบบที่เกี่ยวกับ โค้ดเลขยันต์อักขระเลขยันต์นะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดแบบพวก สัญลักษณ์การ์ตูนหรืออะไร x x y y อะไรอย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ ผมไม่ได้ไม่รับนะครับ เป็นโค้ดแบบประมาณนั้นนะครับ หรือมาโค้ดที่แบบต่อกันเองเล่นๆนะครับ อย่างนี้ผมไม่ได้รับนะ ต้องเป็นโค้ดนะ โค้ดอะไรอย่างนี้โค้ดอุโค้ดอะไรอย่างนี้นะครับ มะอะอุพุทโธอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ครับ เป็นแบบทั่วไปนะครับ แต่ต้องเป็นเหรียญที่อยู่ในยุคนะครับ ไม่เกินปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ไม่เกินปีสองห้าหนึ่งเจ็ดไม่เกินเหรียญครุฑเนี่ยครับหนึ่งบาทหลังครุฑนะครับ ที่ผมจะรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแบบพระเศียรเล็กอะไรเงี้ยหนึ่งบาทพระเศียรเล็กเงี้ยถ้ามีโค้ดอย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ อืม แต่ต้องเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับ ในเหรียญห้าสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อยอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ โค้ดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นโค้ดระฆังโค้ดอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ แต่โค้ดระฆังมันจะมีเก๊เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นเหรียญโค้ดระฆังนะครับ เออผมบอกให้เลยนะครับ เป็นเหรียญโค้ดระฆังมันจะมีเก๊เยอะมากๆนะครับ ในเหรียญสองในเหรียญห้าสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อยครับ จะมีเยอะนะครับ อืม แต่ผมก็รับซื้อหมดแล้วครับ ถ้าเป็นมีโค้ดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าคนไหนยังไม่ขายก็ส่งรูปมาสอบถามผมได้นะ ว่าเป็นโค้ดของหลวงพ่ออะไรของวัดไหนของอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะบอกนะครับ แต่ถ้าผมไม่รู้ผมก็คือไม่รู้นะครับ ไม่ไม่ไม่มาบอกไม่บอกนะครับอันนั้น แต่ส่งมาถามได้นะครับ เพราะผมก็อยากเห็นนะครับ บางอย่างผมก็อยากเห็นบางอย่าง ผมก็ได้เรียนรู้จากเพื่อนๆด้วยนะครับ เวลาส่งเหรียญมานะครับ ส่งรูปส่งเหรียญมานะครับ แต่ขออย่างเดียวนะ ส่งมาให้ชัดๆนะครับ อย่าเบลอแล้วกันนะครับ อย่าเบลอนะครับ กล้องกล้องมือถือก็เช็ดเช็ดเลนส์มั่งแล้วค่อยๆถ่ายรูปมานะครับ ไม่ได้ว่าโหขุ่นมัวมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองส่งมาดูได้ครับ ประเมินราคาได้นะครับ ถ้าผมชอบผมก็จะบอกราคานะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าไอแบบที่ผมไม่รู้จักที่มานะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ ถ้าผมไม่รู้จักที่มาราคาก็อาจจะอยู่สามร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะครับ ราคาขั้นต่ำนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผมรู้จักที่มามันก็อาจจะราคาขึ้นไปสูงนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ลองส่งรูปมาถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมไม่ให้ช่องทางการติดต่อไว้นะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ On Channel แปดแปดแปด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ นะครับ ก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์เล็กนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ติดกันมาเลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาเพื่อนนะครับ ด้วย ไอ ดี นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้ามาส่งรูปมาให้ผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอผมตอบรับว่าการเป็นเพื่อนก่อนนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ จะส่งมากี่รูปก็ส่งมาได้เลยนะครับ แต่ขอให้มันชัดๆแล้วกัน ขอให้มันดูดูได้แล้วกันนะครับ ผมไม่ผมไม่เกี่ยงครับ ผมดูได้หมดครับ ส่งมาเป็นร้อยเป็นพันรูปผมก็ดูได้นะครับ เพราะผมก็เป็นคนที่ชอบดูนะครับ ชอบดูชอบศึกษานะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็ถ้ามีพระเครื่องก็ส่งมาได้นะครับพูดคุยได้ไม่ว่าจะเป็นพระหลักร้อยถึงหลักล้านหรือพระที่แบบว่าไม่ได้พระนิยมสากลไม่ใช่หลวงพ่อทวดหลวงพ่อคูณ อะไรอย่างนี้นะครับที่เป็นพระดังๆนะครับเป็นพระเกจิธรรมดาทั่วไปนะครับบางทีผมก็อาจจะรับซื้อนะครับ อืมผมต้องดูอีกทีนึงนะครับบางอย่างผมก็ชอบเหรียญบางเหรียญผมก็ชอบบางหลวงพ่อผมชอบอย่างเงี้ยผมก็ซื้อนะครับ มันแล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าพระหลักสากลนิยมที่มันแพงๆหรืออะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพระแพงๆส่วนใหญ่นะครับโอกาสเก๊มีสูงนะครับโอกาสที่มันพระไม่แท้หรือไม่ตรงตามที่แบบที่วงการเขานิยมเล่นกันมันก็มีสูงนะครับ แล้วเราก็จะตั้งความหวังไว้สูงด้วยว่าพระคุณต้องแท้หรืออะไรเงี้ยเพราะผมอยากให้แท้ทุกคนอยู่แล้วนะครับพระนะครับถ้าเป็นพระแพงๆนะครับผมอยากให้แท้นะแต่ถ้าพระที่มันแบบว่า เก๊จริงๆหรือว่ามันไม่ไม่แท้อย่างเงี้ยผมบอกไปก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับเพราะผมก็ผมอยากจะซื้ออยู่แล้วนะครับถ้าเป็นพระแท้นะครับถ้าผมบอกพระเก๊ไปผมไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซื้อของเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับผมจะบอกโกหกไปทำไมใช่ไหมครับจริงไหม ก็ตามนี้นะครับไม่พูดไม่พูดเยอะแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ นะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสนะครับและอยู่ในบ้านนะครับให้ดีๆนะครับโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ